นะครับข้อนี้นะครับจะเป็นการเช็คนะครับ concept เรื่องความดันกับความเร็วนะครับอ่าเรามาดู ร้อยสิบเจ็ด กันนะฮะ ร้อยสิบเจ็ด นะครับมันบอกว่าอะไรบ้างครับก็คือรูปแสดงส่วนหนึ่งการไหลนะครับอ่าของน้ำนะฮะภายในท่อข้อใดต่อไปนี้สรุปถูกต้องนะครับก็เบื้องต้นนะครับก็จะมีท่อขนาดอ่าสองอันเนาะนะครับโดยที่ตำแหน่งสองเนี่ยท่อจะใหญ่กว่าตำแหน่งหนึ่งนะครับอ่ะโดยคอนอ่าโดย concept ของเรื่องนี้ครับคือถ้าท่อใหญ่นะครับอ่าท่อใหญ่นะครับจะมีความเร็วนะฮะน้อยกว่านะครับท่อเล็กน้อยกว่าท่อเล็กนะครับแต่ความดันนะครับ P นะครับจะมากกว่าท่อเล็กอ่านะครับก็เพราะฉะนั้นก็พอตอบได้เลยเนาะเพราะว่าท่ออ่าท่อเล็กนะครับรูมันเล็กเวลาเหมือนเราฉีดน้ำครับใส่ยางฉีดน้ำเนี่ยเอาหัวปิดนิดนึงน้ำก็จะพุ่งออกมานะครับก็จะมีความเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่จุดหนึ่งนะครับอ่าก็ต้องมีความเร็วมากกว่าที่จุดสองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่ผิดแน่นอนเนี่ยก็คือข้อ A และข้อ B เนาะนะครับจากนั้นก็เหลือแค่ข้อ C ข้อ D นะครับจากนั้นเนี่ยความดันของท่อเล็กอ่าความแรงของท่อใหญ่ก็จะมากกว่านะครับก็มันมาจากสมการแบร์นูลี่เนาะนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกก็คือข้อ C นั่นเองทันนะครับ